สวัสดีครับ มาอัปเดตงานของลูกค้าเชียงใหม่นะครับ สำหรับเช้านี้นะฮะก็เตรียมตัวเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ขอบคุณ FC นะครับที่ให้การอุปการะนะครับ สำหรับคันนี้รอแผ่นป้ายนะครับผมพอดีลูกค้าต้องการรถเลยนะฮะเราก็ จัดไปเลยนะครับสำหรับลูกค้านะครับ รอรับได้เลยนะครับผมไม่รู้ว่าจะเข้าจังหวัดได้หรือเปล่านะฮะ ก็ ดูต่อไปนะครับ เงาๆนะครับ น้ำยานะครับน้ำยาเงานะฮะ ใสๆนะครับใสๆเลย ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามนะฮะสวยๆนะครับ นะฮะเครื่องยนต์ดูโอนะครับผม รอแผ่นป้ายทะเบียนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ พอดี ปิดตาไฟหน้าใหม่เลยนะครับผมดีโป้นะครับ ช่วงนี้ขนส่งปิดนะครับก็ ช้านิดหนึ่งครับเรื่องแผ่นป้ายทะเบียนไม่ว่าจะเป็นที่ไหนนะครับ นี่หมอนนะฮะหมอนของช่างหลุนนะฮะเอาไปนอนนะฮะระหว่างทาง พากันขับรถชอบเปิดแอร์ไว้นะครับผม เดี๋ยว บอกช่างนิวมาดูแต่รถหน่อย เอาไปวางไว้หมาให้นอนเด้อให้มาเบิ่งแต่ก่อนเด้อ แต่รถมาดูแต่รถก่อน ขอบคุณนะครับสำหรับ FC ทางเชียงใหม่นะที่สั่งจองกันนะครับ นี่มาเบิ่งแต่แล้วครับนี่ แต่บ่ดัง
แต่ลมเลย
อ่ะสำหรับขอบคุณนะฮะ FC นะครับ ที่ให้การติดตามนะครับ ขอบคุณครับผม เดี๋ยวช่างนิวเช็คแต่ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ